อ้าวลืมไปต้องถ่ายคลิป นี่นะคะ วันนี้เรามาที่ไหนนะแม่
เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไปเที่ยวที่ชะอำ ไปพักที่ไหน สปริงฟิลด์ค่ะ
วันนี้ไปกับเพื่อนด้วย
เด็กๆทำอะไรอยู่คะตอนนี้
กินลูกชิ้นค่ะ
พี่ภูทำอะไรคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคไปพิมพ์ใจขาไหนบอกหน่อยค่ะ พิมพ์ใจขา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน พี่ภูสวัสดีใช่ไหม เอาตามพี่เขาไปเร็ว เราอยู่ที่ร้านครัวห้วยทรายนะคะ นี่บรรยากาศ อ่าไปไปเดินตามไปก่อนป้าไปไหนแล้วลูก ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดินมาดู เดี๋ยวหายไปนะ อ่า ไปค่ะกำลังจะเดินไปที่โต๊ะนะคะ เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะ อ่า ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะคะอันนี้เราจะมาถ่ายเมนูให้ดูนะคะ เมนูแนะนำน่ากินทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้เราจะมาดูระหว่างรออาหารเราจะดูพี่ภูทำอะไรครับ พี่ภูจะโชว์อะไรครับ โชว์นับครับ
นี่ค่ะขา
โอเค พี่ภูจะโชว์นับถ้วยนะคะ
ขาขาแบบนี้นะทุกคน
แบบนี้นะทุกคน
นี่
อ่ะนับเร็วพิมพ์ใจเอามาปืนน้อง พิมพ์ใจ อ่ะเร็วๆพี่ภูนับเร็วครับอ่ะนับให้คุณผู้ชมดูหน่อยนับยังไงนับ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
แปด มีกี่ถ้วยครับ มีแปดถ้วย อู้พี่ภูยังไม่เรียนหนังสือก็นับเป็นเหรอ เอาน้ำมาแล
ตั้ง้ไงตั้งไงหัว
ว อ่า เดี๋ยวไปทำน้ำก่อนเนอะนี่หอยเชลล์ใช่ไหมพิมพ์ใจ
วัดอะไรอะ
อันนี้กุ้งทอดซอสมะขาม แล้วก็ไข่เจียว
กินอันเนี้ย ไม่เคยอะ
อร่อยไหมป๊า ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราวันนี้เราพักกันที่สปริงฟิลด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เรากำลังมาถึงสะดึกเลย
แม่บอก ใช่เพราะว่าเราไปกินอาหารแล้วเราก็มาขาย
โอเค เรามาจากบ้าน ครัวห้วยทรายนี่
แม่ขอแล้วแม่
วิ่งเล่นอยู่ข้างล่าง อ้าว พี่ภูเหรอ
แม่ไม่พูด
ใครจะแกล้งพี่ภู อ่ะก็บอกป้าพิมพ์กับบอกแม่กี้สิ เฮ้ยพิมพ์
เดี๋ยวเราจะพารีวิวห้องเพื่อนกันนะคะ
อ่ะไปค่ะ
เฮ้ยหนูหนักจังเลยอ่ะ
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่สปริงฟิลด์แล้วค่ะ
นี่ นะคะเดี๋ยวเราจะพาไป ห้องเพื่อนอยู่ที่นี่
รอแป๊บ
ห้องนี้สวยมากเลยค่ะวันนี้
อ่ะช่วยกันรีวิวเลยรีวิวห้องเลย
อันนี้ตัวอะไร
อ่ะรีวิวเร็วพิมพ์ใจรีวิวเร็ว
บอดเกม
อ่ะ
บอดเกม เป็นเกมเศรษฐี
เข้าไปนั่งชิงช้ายัง
ไหนไปนั่งชิงช้า
อยากเล่นอ่ะได้ปะ
อ่ะแล้วพี่พร้อมไปไหน
เอาแล้วพี่พร้อมนั่งตรงเนี้ยหน้าอยู่หน้า
อ๋ออ่ะพี่ภูรีวิวห้องหน่อยเร็ว
วิวสวยมากเลยนะอยาก
นี่พี่ภูจะมานอนนี่ละ
เล่นตรงนี้กันได้โอ้โห
พี่ภูรีวิวห้องก่อนเร็ว
ไม่ได้ของเล่นเพียบ
พี่ภูรีวิวห้องก่อนเทของเล่นอย่างเดียวเลย
วิ่งกัน
มาอาบน้ำก่อน
พิมพ์ใจขึ้นเตียงแล้วเหรอ
ไอ้
อ่านี่ห้องนะ
ลงมาอาบน้ำ
ไอ้พี่จำได้อันนี้พี่เคยเล่า
คะนี่ ห้องพักก็เป็นแบบนี้อันนี้ห้องน้ำนะคะ
แกะอย่างเดียวเลยนะ นี่แกะไม่เอาแกะ
ไปเดี๋ยวเนี่ย
กันไก่
ดูความวุ่นวายก่อนค่ะเรามารีวิวห้องเรานะคะนี่เปิดประตูเข้ามา แล้วก็มีที่วางของ นี
แล้วก็มีปลาตายหนึ่งตัวด้วย
่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หมูหมูหมุนมาก็เจอหมูหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
หมูตา ย
เป็นยังไงคะโรงแรมนี้โอเคไหมคะ
โอเคมากเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวพาไปดูตรงระเบียงตรงไปดูวิวกันนะคะ
เรามาดูไดเป่าผมกันไหม
นี่ที่ระเบียง ที่ระเบียงมีชิงช้าด้วย ดูวิวข้างนอกกันค่ะ ว้าว โอเคไปพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปดูเด็กๆเล่นน้ำกัน พิมพ์ใจค่ะ เช้านี้กำลังจะไปไหน พี่ภูกำลังจะไปไหนครับ พี่ภูกับพิมพ์ใจจะไปไหนครับเช้านี้จะไปไหน
กับข้าว
ไปไหนครับ
กับข้าว
ไหนเต้นยังไงครับ โอ้ยตื่นไปกินข้าวแต่เช้าเลย เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ไปค่ะ
ป้า
สองสี่สามค่ะ
สองสี่สาม
อ่ะไป ค่ะเป็นอาหารเช้าเดี๋ยวเราให้แม่พาไปดูนะคะอ่ะไปดูอ่ะพิมพ์ใจเอาอะไร แล้วพี่ภูอยู่ไหนจะนั่งไหนลูก นั่งข้างนอกหรือนั่งข้างในนั่งข้างนอกไหม
ข้างใน
นั่งข้างนอกไหมดูริมเห็นสระว่ายน้ำไปนั่งข้างนอกก็ได้ลูกเอาไปพี่ภูไปดูพี่ภูกินอะไร ไป โอ้มีพี่ภูมาทางนี้ลูก มีแบบนี้ด้วยนะคะตามชงชงเดี๋ยวแม่จะมากิน อ่าไปเดี๋ยวแม่พาดูอาหารเช้าก่อนนะคะพิมพ์ใจเนี่ยคอนเฟกกดดีๆลูก ผลไม้ โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อ่า พิมพ์ใจมาแล้วค่ะ เด็กๆกินอะไรอยู่คะ
กินบะหมี่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีอะไร ขนมปัง โอ้โห เด็กกินเยอะ พี่ภูดูไหน โอ้โห ไหนดูข้าวพี่ภูหน่อยสิ โอ้โห
นี่ลง
ไหน
ยูทูบ
ใช่ค่ะ โอ
สมั้คร ยูทูบยังไง
อร่อยไหมคะ อร่อย โอเค เดี๋ยวแม่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ตอนนี้คุณขอเด็กเลยครับ
ขอเยอะเลยครับ กินอะไร พี่ภูกินอะไรมั่งครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนี่ อันนี้ของโปรดเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
เล็ก
อันนี้อะไร
เลมอน
ชอบไหมครับ
ข้าว
อ่า กินข้าวก่อนค่ะ
อะไรไม่แฉะแฉะได้ไม่รู้ที่ดา
เปลือกมันค่ะลูก
ได้
อ่ะ กินให้คุณผู้ชมดูก่อนเร็ว
ไอ้หนึ่ง
หิวน้ำนี่ไงน้ำ
แล้วเขาจะให้เงินร้อยหนึ่งเธอจะเอา ไม่เอาไม่โดเรมอนเหรอ
เอาเร็วๆคุณผู้ชมรอพี่ภูกินข้าวอยู่เนี่ย
โดเรมอนเหรอ เงินโดเรมอนเหรอ
รอนานแล้วเนี่ย
เงินเงินจริงๆว่าทำเนี่ยเหรอให้เขากินได้ไหมล่ะ
ตักเองเป็นไหมอ่า
กินไปสิบอันเลยอะ
โอเค เดี๋ยวมาไปกินข้าวก่อนนะครับ
แน่นอนเขากินได้อยู่แล้วยี่สิบอันค่ะ
อ่า พิมพ์ใจ อยู่ไหนระวังรถลูก น้องพี่ภูเรา พี่พร้อมจูงพี่ภูให้หน่อย พี่พร้อมจูงพี่ภูเร็ว ระวังรถนะลูก
พี่พร้อมเป็นผู้ด่าแล้วเหรอ
อ่า ใช่ครับ
พร้อมโตเป็นผู้ด่าเหรอ
ใช่ครับ
ตอนเด็กน่าเป็นผู้ด่าเหรอ
ใช่ ตอนนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้ว เรามาเดินที่ไหนกันครับ
ตอนยิงเดี๋ยวแข็ง
แถวแถวอะไรครับ มาเดินชายหาดกันครับ ไปลงบันไดครับลูก ระวังตกครับ ไปลงบันไดเลยครับ โอ้ยูนิคอร์น
ขอที่หาหมา
ระวังนะลูก อืมน่าตอนนี้เด็กๆอยู่ไหนพิมพ์ใจ พิมพ์ใจขา ถ่ายรีวิวก่อน กินข้าว ถ่ายคลิปก่อนกินข้าวเช้าเสร็จแล้วมาทำอะไร
โอ้ยอยากนั่ง
มาเดินดูม้าที่ชายหาดแล้ว
อยากนั่ง
นี่โรงแรมเราอยู่ โรงแรมเราอยู่ติดหาดอย่างนี้เลยค่ะ สปริงฟิลด์
ด้วย
พี่ภูอยู่ไหน เฮ้ย ทำไมมียูนิคอร์นด้วยอ่ะ ของจริงหรือของปลอมเนี่ย
ถอย
ของจริงหรือของปลอมเนี่ย เจอยูนิคอร์นอ่ะ อ่า โอเค ไหนพิมพ์ใจทำอะไรอยู่คะ เล่นทรายเหรอ อ่ะ ไหนเล่นยังไง พี่ภูทำอะไรกินอะไร กินอะไร ของใครป๊อปคอร์นอ่ะ อ้าวไปแล้วนะพิมพ์ไปแล้วนะ
ไปตาม
อ่า
ไอ้ย่าไปตักน้ำนะโอเคไหม
ก่อนเราจะกลับ
น้ำเหรอ
เราพาเด็กๆมาทำอะไรคะ เด็กๆทำอะไรอยู่
แต่เราที่ใจ ขอแนะนำว่าถ้าอยากเธออยากให้
อ้าว ไหน
ทรายออกจากตัวเธอเร็วๆไหม
ไหนรายงานตัวก่อนแล้ว
เราเอาเพื่อน
รายงานตัวก่อน
ห้ามโดนน้ำมาสิ
พิมพ์ใจขา
ทรายมันจะแห้งแล้ว
พิมพ์ใจ ก่อนกลับเรามาทำอะไรกันคะ
เล่นทรายค่ะ
โอ้มีใครมั่งคะเนี่ย
แล้วก็จะไปว่ายน้ำด้วย
มีใครมั่งคะ มีพิมพ์ใจ
ไอคอนค่ะ
แล้วมีใครคะ
พี่บู
น้องพีมค่ะ มีเอย่าค่ะ
แล้วก็เพื่อนเรานะคะ
แล้วมีใครคะ คนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
เอคอนค่ะ
และคนนี้ชื่ออะไรครับ
เอคอนค่ะ
โอ้โห อ่าพาเด็กๆมาเล่นก่อนนะคะ
แป๊บนึงค่ะขอเล่นก่อน
ส่วนผู้ใหญ่ก็ปาร์ตี้อาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ดูอาหารดูอาหารก่อน เราก็ปล่อยเด็กเล่นไปก่อนแล้วเราก็กิน เด็กๆเล่นเลยนะคะ อุ๊ยใครนะ อุ๊ย มองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว นี่แน่พี่ภูเล่นอะไรครับ
เย่
เล่นของเล่น
แล้วตอนตอนนี้ต้องตัดว่าน้ำไม่น้ำมันตก
มันจะตกอ๋อตรงนี้เป็น kids zone นะคะด้านหลัง kids zone ก็จะมีตรงนี้เป็นห้อง kids club เมื่อกี้พี่ภูเพิ่งจะเล่นออกมาเอง พี่ภูเดินไปทางไหนครับลูก ไปทางไหนคะหมามามาตามไม่ทันเลย อุ้ย เอ้า อยู่นี่เอง เดินทางไหน อ่ะหมามาไปรับข้างหน้านะสไลเดอร์อ่ะ โอเค เดี๋ยวหมามาไปรับข้างหน้านะ ไปค่ะ ไปรับพี่ภูกัน อยู่ไหนนะ อุ้ย ลงสไลเดอร์ไหนลูก ลงอันนี้ไม่เอาเหรอลูก อันนี้ก็มีนะ ลงอันนี้ไง นี่ไงมา ลงมาเลย หืม
จับ
โอเค อะไร ทำอะไร
เจ้าเอ๊ะค่ะเจ้า
สนุกไหม
ตรงนี้มีที่ฉี่อยู่อ่ะ
โตเป็นหนุ่มแล้วนะเราน่ะ
ไม่กล้าฉี่นะ ใช่วุ้นไม่ฉี่แบบนี้ บ๊ายบายนะคะเราก็มาถึงแล้วแต่ว่าเราขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ
จบทริปแล้วใช่ไหมคะ จบทริปเที่ยว ชะอำ พักสปริงฟิลล์
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ